การนอนหลับมีความสำคัญมากนะคะในการซ่อมแซมร่างกายและฟื้นฟูเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายค่ะซึ่งถ้าเราขาดการนอนหลับที่สนิทเป็นเวลานานๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อสารสื่อประสาทและการหลั่งฮอร์โมนในร่างกายที่ผิดปกติทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคสมองค่ะซึ่งการแก้ปัญหาทางด้านเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะคะก็จะใช้การปรับพฤติกรรมมาร่วมด้วยอย่างเช่นคนไข้บางคนมีปัญหาในเรื่องของความเครียดสะสมหรือภาวะวิตกกังวลที่ทำให้นอนไม่หลับ เราก็จะมีการให้คำแนะนำและปรับเปลี่ยนมุมมองทำให้ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นรวมถึงปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตของคนไข้ปรับเปลี่ยนเวลาในการใช้ชีวิตให้เหมาะสมมากขึ้นเพื่อที่จะ สนับสนุนให้การนอนหลับสามารถเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ